สวัสดีครับ พีเพ นะครับผม พีเพ จะมารีวิวในการเปรียบเทียบนะครับผมหลังจากที่พีทำการใช้งานกับตัว iPad ที่พีทำการใช้งานอยู่ณปัจจุบันตั้งแต่ตัว iPad mini เจ็ด นะครับ พี่ซื้อมากับงบ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ iPad Air หก ซึ่งพี่ทำการใช้งานอยู่เกือบ สิบ เดือนแล้ว แล้วก็ iPad ตัวใหม่คือ iPad Air เจ็ด หรือว่า iPad ซี พี ยู เอ็ม สาม ที่พี่ทำการสั่งซื้อมากับช่วงโปรโมชั่นคือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัว iPad เจ็ดสิบเอ็ด ผม ซึ่งเป็นแบบที่สุดคุ้มจริงที่พี่ซื้อมากับราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ iPad Pro ตัวนี้เป็นตัวที่พี่ใช้งานณปัจจุบันอยู่ มีความเร็วความแรงพี่ซื้อมากับราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทผม ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์นะผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผม ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บางครั้งนะผมราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะเป็นว่าให้กดเช็คราคาตามแอปฟ้าแอปส้มหรือว่าที่ตะกร้าสินค้าที่พี่ทำการแนบให้นะครับ มาดูว่าทั้งตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งนะผมสำหรับใครที่สนใจตัว iPad ที่ราคาสุดคุ้มก็เป็นตัว iPad Gen ครับ นี่ เป็น iPad ที่พี่รู้สึกว่าสำหรับคนที่เริ่มใช้ตัว iPad iPad Gen เป็น iPad ที่ใช้งานมีความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้ confirm เลยว่าใช้งานโคตรดี คือไม่แปลกที่ของหมดเร็วครับ เพราะว่า iPad Gen สิบเอ็ด เนี่ยเป็น iPad ที่ ซี พี ยู บอกเลยว่าอัปเกรดจากเดิมที่เป็นตัว iPad Gen สิบ ซี พี ยู แค่ เอ สิบสี่ ตัวนี้เป็น เอ สิบหก ทำให้ในการในการกดมีความเร็วแล้วก็เขียนปากกาออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับนี่ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาสเปคตัวนี้ให้เรามาถือว่าดีแล้วก็เพียงพอมากกับความบางของตัวเครื่องตัวนี้บอกเลยว่าใครมองหางบเรทประมาณ หนึ่งหมื่น นักเรียนนักศึกษาหรือว่าบุคลากรต่างๆ พี่รู้สึกว่าตัวนี้มันเหมาะกับทุกวัยจริงๆครับ เพราะว่าเป็นที่เริ่มต้นและก็ใช้งานได้อย่างง่ายดายและก็ราคาสุดคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า พี่ซื้อมา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่หน้าจอผมหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ นี่เห็นไหมว่าหน้าจอสวยครับ คือหน้าจอไม่แพ้กับตัว iPad Air หรือว่า iPad Pro หรือว่า iPad mini ซึ่งคุณภาพ Apple ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง Perfect จริง กล้องหลัง สี่ เค หกสิบ เฟรมในการบันทึก กล้องหลังสองล้าน แล้วก็กล้องหน้าเป็น Ultra Wide ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพของกล้อง พีไปถ่ายรูปมา กล้องให้เรามาจัดเต็มจริงครับ ดูสีสันของกล้อง คือเป็น iPad ที่พี่อยาก present มากกับตัวนี้นะครับผม หลายคนถามเยอะจริงว่า iPad ตัวไหนคุ้มที่สุด คงหนีพ้นเจ้าตัว iPad Gen ครับ ในปีนี้บอกเลยว่า iPad เจ็ดสิบเอ็ด คุ้มจริงครับ กล้องหน้า Ultra Wide คือ ดีกรีมาจากตัว iPad Pro ครับกล้องหน้า ultra wide ครับ บอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าใครหาแท็บเล็ตที่ราคาสุดคุ้มของ iPad ในปีนี้นะ คงหนีพ้นตัว iPad ตัว Gen สิบเอ็ด นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ นี่พี่ก็ใช้งานมาตรงๆ แล้วก็สำหรับใครต้องการความพกง่ายตัวนี้ผมเหมาะกับคนคนพกง่ายจริง แล้วก็ความแรงจะอยู่ระหว่างตัว iPad Gen แล้วก็ iPad Air นะผมก็คือ iPad mini ครับ mini เจ็ด ตัวนี้ ซี พี ยู เอ สิบเจ็ด Pro ซึ่ง ซี พี ยู ความแรงเทียบเท่าตัว เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ครับ แล้วก็มี เอ ไอ ให้เราเรียบร้อย ถือว่าจัดเต็มจริง ซึ่งสำหรับคนที่พกพาผมง่ายๆ พกง่ายมาก น้ำหนักตัวเครื่องไม่ถึง สามร้อย กรัมครับ บอกเลยว่าพกง่ายจริง มันเบา มันบาง แล้วมันก็ ยู ไอ ในการใช้งานเหมือนกับรุ่นพี่เลยครับ นี่หน้าจอ แปดจุดสาม นิ้วนะครับ ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง กล้องหน้า สิบสอง ล้าน ultra wide กล้องหลัง สี่ เค หกสิบ เฟรม สิบสอง ล้านเหมือนกัน ซึ่งทั้ง ห้า รุ่นนี้คือเป็นกล้องหลังที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม สิบสอง ล้าน กล้องหน้า สิบสอง ล้าน ultra wide เหมือนกันนะครับ สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มสำหรับคุณภาพจริงครับนี่ ตอนนี้ราคาปัจจุบัน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ผมบางทีราคาอาจจะขึ้นนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้คุ้มค่ามาก ซี พี ยู แรงจริงครับ ผมสำหรับใครชอบผมตัวนี้เล่นเกมจับง่ายมาก เพราะว่ามันไม่ปวดตัวข้อมือครับ ถ้าหน้าจอใหญ่เล่นเกมบางทีก็เล่นได้ แต่ตัวเล็กนี่มันพกพาง่ายมันเบาจริงครับ นี่สำหรับคนต้องการที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็อัปเกรด ซี พี ยู ที่แรง แต่ไม่อยากไปตัวโปรที่ราคาโดดขึ้นไป ตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ ก็คือ iPad Air นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดคือ iPad Air เจ็ด ซี พี ยู เอ็ม สาม ความเร็วของตัว เอ็ม สาม นี้แรงจริงครับ คือเทียบเท่ากับตัว iPad Pro เอ็ม โฟร์ ที่พี่ใช้งานณปัจจุบันอยู่ ตัวนี้บอกว่าพี่ทำการใช้งานมาตัวดีไซน์มีความสวยงามในการใช้งาน ความบางของตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นะครับผม body แบบเดียวกับตัว iPad Air หก นะครับ นี่ความบางต่างใกล้เคียงกัน หน้าจอทุกอย่างเหมือนกันหน้าจอ สิบ นิ้ว พี่ผมใช้รุ่น base model นะ ราคาคือพี่ซื้อมาตัวนี้คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่อันนี้คือหน้าจอผมก็จะมีดีไซน์ที่เหมือนกับตัว iPad นะครับผม Air หก เลย แต่ตัว Air หก จะมีคำว่า iPad อยู่นี่ แต่ iPad Air เจ็ด จะไม่มีโลโก้ของตัว iPad อยู่ตรงนี้นะครับ แตกต่างกันแค่นี้แหละ นอกนั้นก็เหมือนเหมือนกัน แต่ ซี พี ยู ในการทัชในการกด เอ็ม สอง ไม่ได้แรงเท่าตัว เอ็ม สาม ครับ เพราะว่า เอ็ม สาม ตัวใหม่เนาะนี่ครับ สับพีนะ สับใครต้องการแบบใช้งานแบบหน้าจอสวยๆหน้าจอ support เอ ดี อาร์ ด้วยนะครับผมตัวนี้จัดเต็มมาก ตัว Gen เนี่ยไม่ได้ support ตัว เอ ไอ แล้วก็ไม่มี เอ ดี อาร์ แต่สับตัวนี้สับพีนะโคตรคุ้ม ถ้ามีงบแบบ rate ประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะ ตัวนี้คุ้มจริงครับ แต่ถ้าใครต้องการแบบงบแบบไม่อยากไป iPad Pro ราคา สามหมื่น rate สองหมื่น ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ นี่หน้าจอ หน้าจอผมคืออย่างสวยและพี่ชอบตัวกล้องมาก กล้องผมกล้องนี้ skin tone ดีมาก ซึ่งพี่ชอบตัวกล้องหน้ามากที่มันเป็นเป็น ultra wide นะครับผมนี่ ครับ ดูดูกล้องหน้าครับ Ultra Wide สีสันให้มาถือว่าสุดจริงครับ สเปคบอกเลยว่าสุดมาก พี่ใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับ คืออ่ะไม่อยากจะอวยหรอกแต่ถ้าใครต้องการ iPad ที่เป็นแบบว่าใช้งานในการตัดต่อวิดีโอนะสับพีนะพี่ตัดต่อไฟล์ สี่ เค มา Gen สิบเอ็ด ก็ตัดต่อไฟล์ สี่ เค ได้ครับ แต่การ render เนาะความเร็วก็คือ iPad ตัว เจ็ดสิบเอ็ด ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ แต่เมื่อเจอพวก เอ็ม สาม หรือว่าตัว เอ็ม สี่ ของ iPad ตัวนี้ไปหรือว่า เอ สิบเจ็ด Pro ถือว่าการ render ไฟล์ สี่ เค ทำได้สมบูรณ์แบบมากครับ แต่ถ้าความรู้สึกพี่ชอบนะ ถ้าพี่ไม่ใช้งานอะไรมากมาย พี่รู้สึกว่า iPad Air เจ็ด ตอบโจทย์ครับ มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างตัว iPad Gen กับตระกูล Pro นะครับ แต่ถ้าเขาอยากใช้งานแบบจัดเต็มไปเลยครับผมนี่ ก็มา iPad Pro ครับ iPad Pro หน้าจอที่พี่ใช้คือรุ่น base model คือ สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ครับ เกรดสีคือแบบเดียวกับตัว iPhone ครับ สีสันของหน้าจอมีความสวยงามสำหรับใครต้องการเรื่อง performance หรือว่าการใช้งานหนักๆ กราฟิกหนักๆ เขียนปากกาหนักๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ซี พี ยู เอ็ม โฟร์ แรงจริงครับ แล้วก็ผมตัวนี้บอกเลยว่า พีทำการใช้งานกับหน้าจอตัวนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หกสิบ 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 อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ราคาครับ สามหมื่น กว่าบาท ราคามันตามที่เราสเปคนั่นแหละครับผมสำหรับใครต้องการความแบบจัดเต็ม ไม่ต้องลังเลครับผม iPad Pro ตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์แน่นอน เรื่องสเปคกล้องหน้ากล้องหลังไม่จะแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าพีจะขอถ่ายให้ดูว่ากล้องหน้ามันแตกต่างไหม ซึ่งบอกเลยว่า iPad Gen ยังไง iPad Pro ก็อย่างนั้นผม กล้องแบบเดียวกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผม แต่หน้าจอเนาะแตกต่างอันนี้ ไอ พี เอส ไอ พี เอส แล้วก็หน้าจอเป็น ไอ พี เอส อันนี้ก็ ไอ พี เอส อันนี้ตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี ครับ มันแตกต่างแล้วสีสันนะผมนี่ เห็นไหมว่าสีสันเห็นไหมว่ามันจะมีความจัดจ้านครับ พี่ไม่ได้เปิดแสงสูงสุดนะ ดูถ้าพี่เปิดแสงสูงสุดนะผม iPad นี่จะโดดขึ้นมาเลยอ่ะ นี่เปิดให้ดูครับผมสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกัน เดี๋ยวจะว่าเอ้ยลำเอียงเปิดแค่รุ่นเดียวสูงสุด สูงสุด แล้วดูนะ หน้าจออันไหนโดดกว่ากัน ใช่ไหมครับ อันนี้คือ iPad Pro หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี อันนี้ ไอ พี เอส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  อันนี้ support เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ อันนี้ก็ เอช ดี อาร์ อันนี้ support เป็น normal นะครับผมในการใช้งาน ซึ่งพี่ใช้งานมามาดูว่า เฮ้ย ตัวกล้องที่บอกว่าดีนักอีหนาเป็นไงผมสับกล้องหน้านะครับผม เดี๋ยวพี่จะขอสับกล้องหน้าให้ดูนะครับ มาดูครับผม นี่ อันนี้กล้องหน้าผม ให้ดูเลยว่ากล้องหน้าในการปรับนะผมนี่ skin tone มันแบบมันมีความใกล้เคียงกันแบบจริงๆนะผมตัวนี้เห็นไหมว่ากล้องหน้า คือบอกเลยว่าใกล้เคียงกันจริงนะครับผมนี่ ultra wide นะครับผมนี่ คือมันมีความใกล้เคียงกันมากครับ เนี่ยผมพีก็ทำการเปิด ultra wide ให้ดูนะครับเนี่ยผมคือมันเก็บ detail แทบไม่ได้แตกต่างกันมากเลยตระกูลคือตัวนี้อ่ะไม่ต้องถ่ายไว้เลยผมเพราะว่าพีไม่อยากเปิดตัวนี้เพราะว่ามันมันดีกรีใกล้เคียงกับ iPad Air หก Air เจ็ด นะครับผมเท่าเข้ากันนี่ครับผมมาดูนี่ปึ๊บเห็นไหมเนี่ยผมดูนะนี่ปึ๊บดูการถ่ายผมนี่นี่ครับนี่ครับพีก็ทำการให้ดูเลยผมว่ารูปที่พีถ่ายมามันก็เหมือนกันเลยครับนี่ครับนี่ครับผมเห็นว่ากล้องคือเทียบให้ดูเลยว่าทั้งสี่ตัวนี้ mini เจ็ด Air เจ็ด Gen สิบเอ็ด Pro เอ็ม โฟร์ กล้องหน้าแตกต่างกันแต่เอาตรงนะคือเปิดไฟล์ที่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน skin tone ของกล้องหน้าแบบเดียวกันแค่หน้าจอนี้ โอ แอล อี ดี ครับทำให้เรามุมมองเราว่าเฮ้ยทำไมสีมันแตกต่างกันถ้าเราเปิดที่เครื่องเดียวรับรองไฟล์คือเหมือนกันนะครับแค่หน้าจอ โอ แอล อี ดี สีสันมันจะเก็บ detail ของตัววัตถุออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากซึ่งพีรู้สึกว่าเอาตรงนะมัน ultra wide เหมือนกันครับแล้วก็มี stage ซึ่งพีก็ใช้งานมาเรื่องกล้องหมดเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานมาดูว่าเฮ้ยเรื่องต่างเป็นว่าลำโพงครับคือแบบคนถามมาเยอะว่าลำโพงมันเป็นไงบ้างผมลำโพงสี่ตัวอันนี้เป็นการดีไซน์คือสี่ตัวเหมือนกันแต่ลำโพงเป็นแนวลำโพงคู่นะครับอันนี้ลำโพงคู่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 ในการดีไซน์จะเป็นแบบนี้นะครับแต่คือใช้ลำโพงแบบตัวสเตอริโอแบบแนวนอนนะครับแต่อันนี้คือสี่ตัวนะผมนี่ลำโพงซึ่งลำโพงผมพีเคยเปิดให้ฟังแล้วแหละสามารถย้อนกลับไปดูคลิปพีที่พีเปิดรีวิวลำโพงในการเปรียบเทียบซึ่งถ้าใครต้องการเสียงเบสหนักๆ Pad Pro ตอบโจทย์ถ้าลำโพงความคุ้มค่า iPad Gen เสียงดังฟังชัดถ้าต้องการคุณภาพกึ่งๆกลางๆระหว่าง iPad Pro iPad Gen iPad Air ตอบโจทย์ครับ iPad mini เสียงจะมีความใกล้เคียงกับ iPad Pro หรือว่า iPad Gen ระหว่างกลางกันนะครับแต่บอกเลยว่าพีใช้งานมา iPad Air นะครับผมตัวนี้แล้วก็ iPad Gen iPad mini เสียงจะอยู่ระหว่างกลางๆกันนะครับผมในการใช้งานนะครับซึ่งบอกเลยว่าสำหรับการเล่นเกมเนาะคำถามอันนี้ถามมาเยอะจริงๆครับว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างนะครับผมระหว่าง Gen เป็นไงบ้างซึ่ง iPad Gen นะ อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดโคตรลื่นเกม Genshin Impact ปรับสูงสุดก็ลื่นครับจัดการความร้อนดีมากคุ้มจริงนะ The best มากไม่แปลกที่ขายดีครับของอ่ะหมดตลอดถ้าเต็มสต็อกอ่ะอันนี้ยืนยันขายดีจริงคนใช้เกลื่อนมากเกลื่อนจริงๆครับ iPad เจ็ดสิบเอ็ด confirm คือวันที่พีแกะกล่องรีวิวพี confirm ว่ารุ่นนี้จะขายดีที่สุดในปีสองพันห้าก็ขายดีจริงครับลองมาก็คือ iPad Air เจ็ด ครับขายดีมากนี่ขายดีจริงครับซึ่งพีก็ใช้งานเรื่องเกมนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงครับ iPad Pro เอ็ม สี่ เล่นเกมทุกอย่างปรับสูงสุด Air เจ็ด ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดมากครับเจ็บคอ คือสามารถปรับสูงสุดทุกเกมได้อย่างสุดๆครับ อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดเห็นไหมว่าพี่ทำการเล่นมาแล้ว ปรับสูงสุดดีมาก ทุกอย่างคือนิ่ง เกม พับ จี Mobile นะผม เกมนี้อ่ะพี่ทำการเปิด gyro แล้วเปิดตัว Ultra เอช ดี อาร์ โคตรนิ่ง นิ่งจริงแล้วก็เกม Genshin Impact ที่กินสเปค ทุกอย่างปรับสูงสุด บอกเลยว่าจัดการความร้อนดีมาก ซึ่ง เอ็ม สาม เนี่ย แบตจะอึดครับกว่าตัว เอ็ม สอง นะ เพราะว่า ซี พี ยู นี้จะจัดการพลังงานออกมาได้อย่าง perfect เอา ซี พี ยู คอมพิวเตอร์มาใส่ใน Air เจ็ด คิดดูว่ามันแรงไหมล่ะครับผม เอ็ม สาม Pre-render ไฟล์ แปด เค ได้ในใน MacBook อะแล้วมาอยู่ในนี้อะคิดว่ามันจะแรงไหมล่ะผม สามารถรันไฟล์ แปด เค ได้คิดว่าแรงไหมล่ะครับผม ซี พี ยู นะครับผมตัวนี้เนาะซึ่ง iPad mini ไม่ต้องพูดถึงครับ ความเร็วมันสูสีกับ เอ็ม ทู อยู่แล้ว ซึ่งความแรงในเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วงในการใช้งานผม ซึ่งพีก็ใช้งานมาบอกเลยว่าสุดจริงครับ แต่เนาะก็บอกเลยว่ามันก็อยู่ที่budget ของเราหรือว่างบประมาณของเราว่าเราต้องเป็นรุ่นไหนผมสำหรับใครต้องการใช้งานง่ายๆก็ง่ายๆผมสรุปให้ฟังเลยว่า iPad Gen นะผมสำหรับคนเริ่มต้นใช้ iPad สำหรับคนที่ต้องใช้ iPad แบบไม่มีอะไรมากมายแบบใช้งานแบบทั่วไปหรือว่าขีดเขียน lecture note อ่านไฟล์พี่อ่านการ์ตูน iPad Gen ตอบโจทย์ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด และใครต้องการพกพาง่ายๆผมมินิไม่ต้องพูดมากครับผมมินิคือตอบโจทย์ความแรงความเร็วของ ซี พี ยู คือจัดเต็มได้ใครต้องการแบบไม่อยากไปตัวแพงที่พี่บอกแหละ ไม่อยากไปตัว Pro Gen คือตอบโจทย์ Gen จะอยู่ระหว่างเอ้ยตัว Air นะครับ เห็นไหมว่าพีก็สับสนเพราะว่ามีหลายรุ่นต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือ iPad Air ครับ iPad Air นี้คือเป็นรุ่นที่ขายดีในปีที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรุ่นระหว่างกึ่งกลางว่าเฮ้ยหน้าจอสวยลำโพงเสียงชัด ถ้าไป iPad นี้ก็เพิ่มประมาณสัก rate ราคาแบบหลักหมื่นเกือบเท่าตัวนะผมราคาแตกต่างกัน ถ้าไป Pro Pro นี่จะเป็น Pro แบบว่า สูงสุดของ iPad คล้ายๆ iPhone สิบหก Pro Max นั่นแหละครับผมหลักการเดียวกันเลย ถ้าใครต้องการความแบบจัดเต็มของตัวโทรศัพท์มือถือ iPad ตัว Pro ก็เป็นตัว Pro ของตัวแท็บเล็ตของ Apple นะครับ ถ้าใครต้องการแบบใช้งาน อันนี้จะคล้ายตัว iPhone สิบหก Plus อย่างเงี้ยผมหรือว่า iPhone ที่เป็นรุ่น Plus คือยังไม่ถึงตัว Pro แต่ความแรงของ ซี พี ยู ก็เกือบจะ Pro ครับผมเข้าใจไหม นี่แหละคือบอกเลยว่าใช้งานมาทั้งหมดที่พีใช้งานพีก็รีวิวด้วยความจริงใจผม พีจะขอแนบลิงก์หรือว่าปักตะกร้าในการสั่งซื้อตอนนี้โปรโมชั่นเยอะมากครับผม คุ้มจริงนะว่าให้สั่งซื้อออนไลน์ครับ พีก็สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ทุกตัวนี้พีสั่งซื้อมาออนไลน์นะ หลายคนถามมาเยอะว่าว่าซื้อจากไหน ซึ่งพีก็ซื้อมาจากลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปหรือว่าที่ตะกร้าสินค้าผมไปเช็คราคาล่าสุดดู ราคาส่วนต่างแต่พีอาจบางคนอาจจะกดได้ ตัวนี้ หมื่นห้าหมื่นสี่ ถ้ามีของหมดเลยว่ารีบไปกด อันนี้เหมือนกันบางคนกดได้ หมื่นเอ็ด หมื่นสอง ไปกดนะครับ ถ้ามันราคาแบบนี้ เดี๋ยวของหมดวุ่นวายอีก เห็นไหมว่าเคยมีข่าว iPad Gen เก้า ของหมดราคาอัพขึ้น พี่ว่าช่วงเปิดเทอมมหาลัยเดือนหน้านี่แหละ จะขาดตลาดนะครับผม อันนี้เป็นการคาดการณ์แต่ Apple ก็ผลิตมาเยอะอยู่นะครับผม ก็คือสามารถทำการสั่งซื้อได้สำหรับวันนี้ผมพีก็จะขอจบคลิปเพียงนี้ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดผิดรุ่นก็ขออภัยเพราะว่ามันเยอะจริงนะครับ ก็มารีวิวด้วยความเป็นกันเอง เพราะว่าหลายคนบอกว่าพี่ครับมาแนะนำหน่อยน้องครับมาแนะนำหน่อยว่ารุ่นไหนเหมาะกับใคร ซึ่งพีก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ